วิธีการรับอั่งเปาฟรีประจำวันนะคะ ให้เรากดที่ลิงก์นะ พอเรากดที่ลิงก์เสร็จเขาจะขึ้นหน้าแบบนี้ให้ ช่องนี้ให้ใส่เบอร์ True Money Wallet ของเราเข้าไป เสร็จแล้วกดที่ตกลงด้านล่าง พอเรากดที่ตกลงเสร็จระบบจะให้เราเลือกซอง1อัน เราก็ทำการกดเลือกซองนะคะ พอเราเลือกซองเสร็จระบบจะบอกนะคะว่าเราได้รับเงินกี่บาท นี่ตามนี้ แต่ในทางกลับกันถ้าใครที่กดที่ลิงก์ไปแล้วเขาขึ้นว่าซองของขวัญแจกหมดแล้ว นั่นเท่ากับว่าซองนี้มีคนรับไปหมดแล้วนะคะ ยังไงก็รอในวันถัดไปละกัน สวัสดีค่ะ Free Money ช่องนี้มีแต่ของฟรี ของฟรีในวันนี้ก็เป็นการแจก wallet ฟรีประจำวันนะคะ ใครที่ ยังไม่เคยได้ก็เอาใจช่วย ใครได้บ่อยแล้วก็ดีใจด้วย ใครมาช้ามาไม่ทันก็รอในวันถัดไป แต่ถ้าใครคิดว่า โอ้ยพี่ยังไงก็ไม่ได้หรอกก็ แต่อยากได้เงินฟรีจากการหาเงินออนไลน์ก็ดูหน้าโปรไฟล์ช่อง มันจะมีวิธีการหาเงินออนไลน์ที่เราสามารถทำได้ก็ลองดูละกันนะคะ ส่วนการแจกของเราวันนี้ก็ยังคงเป็นการแจกแบบปักหมุดเหมือนเดิม เวลาที่จะสามารถรับอั่งเปาในวันนี้ได้ก็คือ 22:04 น.ใครดูจบแล้วมารอที่คอมเมนต์ได้เลย ส่วนใครที่ระบบไม่แจ้งเตือน ถ้าจำเวลาได้พอถึงเวลาก็เข้ามาดูในช่องได้เลยนะคะ ไม่ต้องรอการแจ้งเตือน เพราะว่าในบางครั้งการแจ้งเตือนช้าใช่ไหมมันอาจจะทำให้เราพลาดโอกาสไป แต่ถ้าเรา จำไม่ได้รอการแจ้งเตือนอย่างเดียวเราอาจจะทันหรือไม่ทันก็ได้นะคะประมาณนี้แล้วกันนะคะสำหรับการแจก wallet ฟรีประจำวันที่ 21 เมษายน ใครชอบก็ฝากกดติดตามช่องไว้นิดนึงแล้วกันนะคะ กดติดตามไว้กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เวลาลงคลิปใหม่ๆ หรือกิจกรรมใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดกัน คลิปนี้ก็หมดแล้ว แล้วเรามาเจอกันในคลิปหน้านะ ขอบคุณค่ะ